บอสใหญ่แห่งอาณาจักร Prince Group วัย สามสิบเจ็ด ปีที่ล่าสุดนะครับ game over เป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่มีภาพหลุดว่อนเน็ตว่าโดนทางการจีนคุมตัวถึงที่ งานนี้บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่น ๆ เพราะเป็นการประสานงานข้ามประเทศระหว่างจีนกับกัมพูชา ที่ซุ่มเงียบตามสืบกันมาพักใหญ่ โดยงานนี้เฉินจื้อโดนเพ่งเล็งว่าเป็นตัวการใหญ่ระดับบอสในวงการสีเทา ทั้งเรื่องฉ้อโกงคริปโต ฟอกเงิน และยังถูกกล่าวหาว่าเป็นหัวหน้าขบวนการสแกมเมอร์ออนไลน์ข้ามชาติขนาดใหญ่ แล้วก็เรื่องแรงงานที่โดนหลอกไปทำงานผิดกฎหมาย มูลค่าความเสียหายคือประมาณ หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยก็จุกๆ สี่แสนกว่าล้านบาท เรียกว่ารวยล้นฟ้า แต่ว่าที่มาดูจะไม่ค่อยขาวสะอาดเท่าไหร่ จนทางฝั่งอเมริกาเขาฟ้องร้องไปเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว พอเรื่องแดงปุ๊บ ทางฝั่งกัมพูชาที่เคยสนิทแนบแน่น ชนิดที่ว่าเฉินจื้อเคยได้สัญชาติกัมพูชาไปครองตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ก็ต้องรีบออกมา action ด่วนๆ ล่าสุดทางการกัมพูชาออกมาแถลงเลยว่า ได้จับกุมตัวเฉินจื้อพร้อมลูกสมุนอีก สอง คนส่งกลับจีนไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับชี้แจงแบบกันดราม่าว่า สัญชาติกัมพูชาของเฉินจื้อนั้นโดนถอนไปตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า แล้ว เรียกว่าตัดบทจบความสัมพันธ์แบบรวดเร็วทันใจไม่ให้กระทบภาพลักษณ์ประเทศ ทั้งฝั่งจีนเองก็ออกมา confirm ว่าภารกิจสำเร็จ หลังจากที่ซุ่มตั้งทีมเฉพาะกิจสืบเรื่อง Prince Group มาเงียบๆตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เพราะเครือข่ายนี้ใหญ่จริง และพัวพันกับการพนันออนไลน์ข้ามชาติที่มีฐานอยู่ในกัมพูชา เรียกว่าจีนเขากัดไม่ปล่อยจริง ๆ ใครที่เคยคิดว่าเส้นใหญ่แล้วจะรอด งานนี้คงต้องคิดใหม่ เพราะขนาดระดับเจ้าพ่อที่เคยมี power ในกัมพูชา ยังโดนสอยร่วงแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ถือเป็นการปิดฉากมหากาพย์เจ้าพ่อทุนเทา ที่ทำเอาวงการสั่นสะเทือนรับต้นปีเลยทีเดียว